เคยสงสัยกันไหมครับว่าคนที่สร้างตัว สร้างธุรกิจระดับพันล้านขึ้นมาจากศูนย์เนี่ยเขามีวิธีคิดต่างจากคนทั่วไปยังไง วันนี้เราจะมาถอดรหัสพิมพ์เขียวที่ว่านี้กันครับ กับกลยุทธ์ที่เรียกว่า the 1% strategy ซึ่งเราจะดูกันผ่านเคสที่ โอ้โห น่าทึ่งที่สุดเคสหนึ่งของเมืองไทยเลย คือปกติแล้วเนี่ยเส้นทางสู่ความรวยมันก็มีอยู่ 2 แบบหลักๆ ใช่ไหมครับ แบบแรกก็คือการต่อยอด คือมีของเดิมอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจที่บ้าน หรือมีเงินทุนอยู่แล้ว กับอีกแบบคือการสร้างตัวเลย เริ่มจากศูนย์จริง ๆ ซึ่งนี่แหละครับ คือเส้นทางของคนกลุ่มใหม่ที่เขาเรียกว่า New Money แล้วก็เป็นเส้นทางของคุณคมสันต์ แซ่ลี ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ แล้วคนที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ก็คือคุณคมสันต์ แซ่ลี ผู้ก่อตั้ง Flash Express นั่นเองครับ ซึ่งตัวเขาเนี่ยเคยพูดประโยคนึงที่ฟังดูแล้วแบบขัดแย้งในตัวเองมากๆเลยนะ เขาบอกว่า ผมไม่ได้รู้เรื่องโลจิสติกส์เลย อ้าว แล้วมันเป็นไปได้ยังไงล่ะครับเนี่ย ใช่ครับคำถามสำคัญมันก็เลยอยู่ที่ว่า แล้วคนนอกวงการที่บอกว่าตัวเองไม่มีความรู้ด้านนี้เลยเนี่ย เขาสร้างอาณาจักรโลจิสติกส์ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ขึ้นมาจากศูนย์ได้ยังไง นี่แหละครับคือปริศนาที่เราจะมาหาคำตอบกัน และผมจะบอกว่าคำตอบของเรื่องนี้เนี่ยอาจจะเปลี่ยนวิธีคิดในการทำอะไรหลาย ๆ อย่างของเราไปเลยก็ได้นะครับ โอเคครับ เพื่อให้เข้าใจกลยุทธ์ของเขาเนี่ยเราต้องย้อนไปดูเส้นทางของเขากันก่อน ในส่วนแรกนี้เราจะมาดูกันว่า จากคนธรรมดาที่ไม่มีอะไรเลย กลายมาเป็นเจ้าของยูนิคอร์นที่มูลค่ามหาศาลเขาทำได้ยังไง เบื้องหลังความสำเร็จที่มันดูยิ่งใหญ่ขนาดนั้นเนี่ย มันไม่ได้มาจากความรู้เรื่องโลจิสติกที่เขามีเลยนะครับ แต่มันมาจากหัวใจสำคัญแค่ข้อเดียวจริง ๆ นั่นก็คือการเปลี่ยนวิธีคิดครับ หรือที่เราเรียกว่าการคิดแบบคน 1%ที่จะเน้นคำว่าใคร ไม่ใช่อย่างไร ทีนี้จุดที่น่าสนใจมาก ๆ ของสไลด์นี้คือความแตกต่างที่ว่านี้แหละครับ ลองนึกภาพตามนะ คน 99%ทั่วไปเนี่ย พอเจอปัญหาหรืออยากจะทำอะไรสักอย่างคำถามแรกที่จะผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ เราจะทำมันอย่างไร แล้วก็จะพยายามไปเรียนรู้ไปศึกษาไปลงมือทำทุกอย่างด้วยตัวเอง แต่คน 1%อย่างคุณคมสันเนี่ยเขาจะเปลี่ยนคำถามไปเลยครับ เขาจะถามว่าใครคือคนที่ดีที่สุดที่จะทำสิ่งนี้ได้ เห็นไหมครับ แค่เปลี่ยนคำถามคำเดียว แค่นี้จริง ๆ มันคือจุดเปลี่ยนที่สร้างความแตกต่างได้แบบมหาศาลเลย แล้วนี่ก็คือแผนปฏิบัติการจริง ๆ ที่มันเกิดจากคำถามว่าใครนั่นแหละครับหนึ่งเลยคือไปตามหาผู้เชี่ยวชาญให้เจอ 2. เอาเวลาทั้งหมดของตัวเองเนี่ยไปโฟกัสแค่การจ้างคนเก่งๆ กับการระดมทุน และ 3. พอได้ทีมมาแล้ว ก็ให้อำนาจ ให้เวลา ให้ทรัพยากรเต็มที่ ให้ทีมงานมืออาชีพพวกนั้นไปลงมือทำคือมันเหมือนกับการซื้อความเร็วและซื้อผลลัพธ์มาโดยตรงเลยครับ ไม่ต้องไปเสียเวลาคลำทางเอง
เอาละครับ พอเราเข้าใจวิธีคิดที่เป็นรากฐานแล้ว ทีนี้เรามาดูกันต่อดีกว่า ว่าแล้วไอ้เครื่องมือจริง ๆ ที่จับต้องได้ ที่คุณคมสันต์ใช้เปลี่ยนวิธีคิดแบบนี้ให้กลายเป็นความสำเร็จเนี่ย มันมีอะไรบ้าง
เครื่องมือชิ้นแรกเลยนะ ที่ทรงพลังแบบสุดๆ ก็คือ Other People's Money หรือที่เรียกย่อๆว่า OPM พูดง่ายๆก็คือเงินของคนอื่นครับ ใช่แล้วครับ เขาไม่ได้ใช้เงินตัวเองเป็นหลักในการสร้างธุรกิจนี้เลย
แล้ว OPM ในรูปแบบที่ทันสมัยที่สุดที่เขาใช้เนี่ย ก็คือสิ่งที่เรียกว่า Venture Capital หรือ VC นั่นเอง มันคือการเอาไอเดียของเราเนี่ยแหละครับ บวกกับความมุ่งมั่นของเรา ไปขายให้นักลงทุน เพื่อแลกกับเงินทุนก้อนๆโตมาสร้างธุรกิจให้มันเป็นจริงขึ้นมา
และผลลัพธ์ที่ทรงพลังที่สุดของการใช้เงิน VC ก็คือตัวเลขที่เห็นนี่แหละครับ ศูนย์ นั่นคือความเสี่ยงทางการเงินส่วนตัวของผู้ก่อตั้งเป็นศูนย์เลยครับ ในขณะที่นักลงทุนเนี่ยเขาจะเป็นคนรับความเสี่ยงทั้งหมดไปเอง นี่คือการใช้พลังทวี หรือ leverage ที่แบบโห สุดยอดมากๆ
เครื่องมือชิ้นที่ 2 ตามมาติดๆครับ เวลาของคนอื่นครับ ถ้าเงินใช้ซื้อความเสี่ยงได้ เวลาก็คือสิ่งที่เราใช้ซื้อความเร็วและขนาดของธุรกิจ
แล้วเขาซื้อเวลายังไงล่ะคำตอบง่ายมากเลยครับ ก็คือการจ้างพนักงานเป็นหมื่นๆ คนทั่วประเทศไงครับ คือตัวเขาคนเดียวเนี่ยส่งของทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้ว แต่เขาสามารถเอาเงินที่ระดมทุนมาได้เนี่ยไปจ้างคนจำนวนมหาศาล เพื่อเร่ง speed แล้วก็ขยายสเกลของธุรกิจให้มันโตแบบก้าวกระโดดในเวลาที่สั้นมากๆ
และเครื่องมือชิ้นสุดท้ายซึ่งสำคัญมากๆ ก็คือการสร้างสินทรัพย์ที่มันทำงานแทนเราได้ หรือพูดอีกอย่างก็คือการสร้างระบบขึ้นมานั่นเองครับ
สไลด์เนี้ยเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนมากเลยนะ พนักงานเนี่ยคือส่วนหนึ่งของระบบ แต่เจ้าของกิจการคือผู้สร้างระบบขึ้นมาทั้งหมด คุณคมสันต์ไม่ได้ทำงานในฐานะลูกจ้างนะครับ แต่เขากำลังสร้างเครื่องจักรผลิตเงินที่ชื่อว่า Flash Express ขึ้นมา ให้มันทำงานแทนเขา แม้กระทั่งในตอนที่เขานอนหลับอยู่
พอฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะเริ่มคิดว่า เฮ้ย ใช้เงินคนอื่น ใช้เวลาคนอื่น มันดูจะดีไปหมดเลยนะ แล้วความเสี่ยงล่ะ ใครรับผิดชอบกันแน่ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าคน 1%เนี่ยเขามองเรื่องความเสี่ยงต่างจากเราๆท่านๆยังไง
ปรัชญาหลักที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจเสี่ยงครั้งใหญ่นี้ฮะเขาเรียกว่า asymmetric bet ครับ หรือแปลเป็นไทยง่าย ๆ ก็คือ การเดิมพันที่ไม่สมมาตร มันคือการเดิมพันที่ผลตอบแทนที่เป็นไปได้เนี่ย มันมีค่ามากกว่าความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแบบโอ้โหหลายเท่าตัว เทียบกันไม่ติดเลย
แล้วตารางนี้แหละครับที่ทำให้เห็นภาพชัดที่สุด การทำสตาร์ทอัพเนี่ยมันคือการเดิมพันที่ไม่สมมาตรของยุคนี้เลย ลองดูฝั่งความเสี่ยง downside นะครับ ถ้าเจ๊ง ถ้าล้มเหลว ก็แค่กลับไปใช้ชีวิตปกติ นักลงทุนอาจจะเสียเงินไป แต่ดูฝั่งผลตอบแทน upside สิครับ ถ้ามันสำเร็จขึ้นมา มันคือไร้ขีดจำกัด unlimited คือสามารถกลายเป็นมหาเศรษฐีได้เลย เนี่ยแหละครับ คือเหตุผลที่นักลงทุน VC เขาถึงยอมเสียเงินกับ 9 บริษัทที่เจ๊ง เพื่อให้บริษัทที่ 10 ประสบความสำเร็จอย่างถล่มทลาย เพราะผลตอบแทนมันคุ้มค่าสุดๆ
เอาล่ะครับ เราได้เห็นทั้งวิธีคิดแบบใคร เครื่องมืออย่าง OPM OPT แล้วก็ปรัชญาการเดิมพันที่ไม่สมมาตรกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ มาสรุปรวบยอดทั้งหมดนี้ให้กลายเป็นพิมพ์เขียวที่จับต้องได้กันดีกว่า
ดังนั้นนะครับพิมพ์เขียวนี้สรุปได้ง่าย ๆ เลย 1. ถามว่าใครไม่ใช่อย่างไร 2. ใช้พลังทวีจากเงินของคนอื่น 3. ซื้อเวลาของคนอื่นเพื่อเร่งสปีดให้เร็วที่สุด 4. สร้างระบบที่ทำงานแทนเราได้ และ 5. มองหาการเดิมพันที่ไม่สมมาตร ที่ผลตอบแทนมันคุ้มค่ากับความเสี่ยง และจุดที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ ที่บทวิเคราะห์นี้ชี้ให้เราเห็นก็คือ กลยุทธ์ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันไม่ใช่สิทธิพิเศษที่สืบทอดกันมาทางสายเลือดนะครับ แต่มันเป็นทักษะและวิธีคิด ที่ไม่ว่าใครก็ตามสามารถเรียนรู้และเอาไปปรับใช้กับตัวเองได้
สุดท้ายนี้เลยอยากจะทิ้งท้ายชวนให้ทุกคนลองกลับมาคิดตามกันดูเล่นๆครับว่า บางทีในการแก้ปัญหาหรือการสร้างความสำเร็จในชีวิตของเราเนี่ยคำถามที่ว่าใครอาจจะสำคัญกว่าคำถามที่ว่าอย่างไรจริงหรือเปล่า